สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้เราจะมา Happy Birthday ให้กับผู้กำกับโรเบิร์ตนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List ผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Story Sharing นะครับผม ช่วงนี้ Story Sharing ช่วงนี้จะมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะทุกคนนะ <laughs> เอาละครับวันนี้จะมาอวยพร Happy Birthday to you นะครับผมให้กับผู้กำกับท่านนี้เลยครับผมนี่เลยนะครับผมโรเบิร์ตนะครับผมผู้ให้กำเนิดหนังเรื่อง Forrest Gump นะครับผมแล้วก็รวมถึง Castaway ด้วยนะครับนี่สองเรื่องนี้เลยนะ แล้วก็ยังมีเรื่อง Back to the Future อีกด้วยนะคนทั้ง สามภาคเลยนะครับผมยังไม่พอนะครับผมยังมีเรื่อง A Christmas Carol ด้วยโอ้เรื่องนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะแบบน่ารักมากๆเลยแสดงโดยจิมแคร์รีด้วยทุกคน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Beowulf นะครับผมอันนี้เป็นแอนิเมชันนะครับผมแบบอ๋อแต่ละเรื่องนี่คือแบบว่าไม่ใช่แค่สร้างรายได้ให้เขาเยอะแยะมากมายกอบโกยเป็นถุงเป็นถังเท่านั้นนะทุกคน รวมไปถึงหนังภาพยนตร์ของเขาที่เขาสร้างขึ้นมานะตีแบบตลาดแตกทุกเรื่องจริงๆเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Back to the Future นะทุกคนที่แบบอืมดังไปจนถึงแม้แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนพูดถึงนะครับผมหรือว่าจะเป็น Forrest Gump แน่นอนนี่หนังในดวงใจเลย Castaway ก็อีกเรื่องนึงนะครับผมเวลาลงโรงภาพยนตร์แล้วแบบโอ้โห เป็นที่พูดถึงกันแบบว่าจริงจังมากมายเลยทีเดียว แล้วก็รวมไปถึงแบบ Beowulf กับ Christmas Carol ด้วยที่ผมพูดถึงแล้วอันนี้หนังทั้งหมดเลยนะครับผมเอามารวมกันแล้ว นี่ครับผมคือแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆทุกคนเหมือนที่เห็นในโปสเตอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมคือแบบเขาเป็นผู้กำกับที่เต็มไปด้วยความสามารถจริงๆ หนังของเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรอย่างนี้ แบบเหมือนหนังเรื่องอื่นๆหรือผู้กำกับท่านอื่นๆ แต่ว่าหนังของเขาคือกินใจมากแล้วเต็มไปด้วยปรัชญาการใช้ชีวิตที่ดีมากๆเลยทุกคนรวมไปถึงแบบคำสอนดีๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ดูแล้วแบบโอ้ยอินสุดๆเลยทุกคนว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมแบบสุดยอดจริงๆเลยวันนี้เรามา Happy Birthday จูๆให้กับคุณโรเบิร์ตนะครับผมผมไม่อยากบอกนามสกุลนะครับผมเพราะว่าผมออกเสียงไม่ถูก <laughs> ขอโทษด้วยนะทุกคนผมออกเสียงไม่ถูกจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นมันเป็นภาษารัสเซียภาษาเยอรมันหรือภาษาอะไรก็ไม่รู้เออผมแบบไม่เอาดีกว่าไม่ออกเสียงดีกว่าที่จะออกเสียงผิดนะครับผมก็เรียกแง่คุณโรเบิร์ตนะครับทุกคนใครที่ชอบหนังเรื่องไหนบ้างที่มีใน list รายการของคุณโรเบิร์ตที่เขาเป็นผู้กำกับมาคอมเมนต์กันนะทุกคนนะว่าแบบเออชอบ A Christmas Carol เหมือนกันไหมหรือว่าแบบชอบ Castaway ไหมหรือว่าแบบเรื่อง Forrest Gump แบบในตำนานทุกคนนี่แล้วก็แสดงโดยทอมแฮงค์แน่นอนครับผมแบบ <laughs> เจ้าบทบาทที่สุดแล้วเออแล้วก็มีหนังเรื่องใหม่ด้วยนะครับผมที่เขาได้แสดงนะครับ แต่ว่า ที่ผมได้ไปดูกับ TikTok นะครับผมเรื่องนี้เลยนี่ เพียงแต่ว่าไม่ได้กำกับโดยผู้กำกับคนนี้เท่านั้นเองนะครับผมเปลี่ยนคนบ้างอะไรบ้าง <laughs> อะไรครับผมใครชอบเรื่องไหนมาคอมเมนต์คุยกันนะทุกคนนะ แล้วก็รวมไปถึงแบบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้ว follow follow ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับผมเจอกันนะคะบ๊ายบาย